นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม เดินทางมาเป็นประธานประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อกำหนดแนวทางดำเนินงานด้านการแพทย์ฉุกเฉินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้มีประสิทธิภาพอย่างบูรณาการและยั่งยืน เมื่อวันที่ 17 กันยายน นายกองโท ดร.คมคายอุดรพิมพ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม เดินทางมาเป็นประธานประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อกำหนดแนวทางดำเนินงานด้านการแพทย์ฉุกเฉินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้มีประสิทธิภาพอย่างบูรณาการและยั่งยืนที่ห้องประชุมคอนเวนชั่น โรงแรมวสุ จังหวัดมหาสารคาม
ให้มีประสิทธิภาพอย่างสมบูรณ์และที่สำคัญอย่างยิ่งต้องต่อเนื่องด้วย องค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม เราตระหนักถึงความเนี่ยมีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉิน และเครือข่ายระบบบริการสุขภาพของจังหวัด